ความรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ ความอยากควบคุม และความหวาดระแวง หนึ่งในอาการของผู้ที่ใกล้จะสติแตก คือการเชื่อว่างานของตัวเองนั้นสำคัญอย่างยิ่งยวด เบอร์ทรันด์ รัสเซล ระหว่างที่เซิร์กซีสจักรพรรดิแห่งเปอร์เซียกำลังนำทัพข้ามช่องแคบเฮเลสปอนต์เพื่อรุกรานประเทศกรีซนั้น ระดับน้ำได้เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน จนทำลายสะพานทั้งหลายที่เหล่าวิศวกรของเขาใช้เวลาหลายวันในการสร้างขึ้นมา เขาโยนโซ่ลงในน้ำ สั่งให้โบยน้ำ300 ครั้ง แล้วเอาเหล็กที่เผาไฟจนแดงมานาบน้ำ พร้อมกันนั้นยังสั่งให้ก่นด่าสายน้ำในขณะที่ลงทัณฑ์อีกด้วย สายน้ำที่เค็มและขม นายของเจ้าลงทัณฑ์เจ้าที่ทำลายเขาซึ่งไม่เคยทำลายเจ้า อ๋อ แล้วเขาก็สั่งให้ตัดศีรษะพวกคนสร้างสะพานเสียด้วย นักประวัติศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างเฮโรโดตัสบอกว่าการกระทำข้างต้นนี้เป็นความอวดดี ซึ่งน่าจะเป็นคำอธิบายที่นุ่มนวลเกินไป ผมว่าคำว่าเหลวไหลและเพ้อเจ้อน่าจะเหมาะสมกว่า อย่างไรก็ตาม พฤติกรรมเช่นนี้เป็นลักษณะนิสัยส่วนหนึ่งของเซิร์กซีส ไม่นานก่อนเหตุการณ์ข้างต้น เขาได้เขียนจดหมายถึงภูเขาลูกหนึ่งที่เขาจะตัดคลองผ่าน โดยระบุว่า เจ้าอาจจะสูงใหญ่และภาคภูมิ แต่อย่าบังอาจสร้างปัญหาให้ข้า ไม่อย่างนั้นข้าจะทำให้เจ้าถล่มลงในทะเล คุณคิดดูสิว่ามันน่าตลกขนาดไหน และที่สำคัญกว่านั้นคือมันน่าเวทนาเพียงใด อย่างไรก็ตาม คำขู่เพ้อเจ้อของเซิร์กซิสนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เกิดขึ้นเฉพาะในประวัติศาสตร์ ความสำเร็จ โดยเฉพาะในแง่พลังอำนาจ มักมาพร้อมกับอาการหลงละเมอที่อันตรายและยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ ความอยากควบคุม หรือความหวาดระแวง หวังว่าคุณคงจะไม่เสียสติจนเริ่มปฏิบัติกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตราวกับมันเป็นมนุษย์ หรือจองเวรวัตถุที่ไร้ชีวิตจิตใจหรอกนะ นั่นนับว่าเป็นความบ้าคลั่งอย่างเห็นได้ชัด แต่โชคดีที่อาการแบบนี้พบได้ไม่บ่อยนัก สิ่งที่เป็นไปได้มากกว่าและพบได้บ่อยครั้งกว่า คือการที่คนเราเริ่มคิดว่าตัวเองมีพลังอำนาจมากกว่าความเป็นจริง ซึ่งส่งผลให้เราสูญเสียความสามารถในการประเมินสิ่งต่างๆ และในท้ายที่สุด เราก็จะลงเอยด้วยการเป็นตัวตลกที่น่าเกลียดน่ากลัวเหมือนกับเซิร์กซีส กวีชื่อวิลเลียมเบรกเคยเขียนไว้ว่า ยาพิษที่ร้ายแรงที่สุดที่มนุษย์เคยพบเจอ มาจากมงกุฎใบลอเรลขององค์จักรพรรดิ ความสำเร็จจะร่ายมนต์สะกดใส่คนเรา ปัญหานั้นซ่อนอยู่ในหนทางที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จตั้งแต่แรก สิ่งที่เราทำได้สำเร็จมักต้องอาศัยพลังกายและพลังใจมหาศาล ทั้งการริเริ่มธุรกิจ และการสร้างงานศิลปะล้วนเป็นการสร้างสรรค์บางอย่างขึ้นมาจากความว่างเปล่า ความมั่งคั่งคือการเอาชนะตลาด และชนะการเดิมพันต่างๆ ส่วนชัยชนะในการแข่งขันกีฬา มาจากการพิสูจน์ว่าคุณมีสมรรถภาพทางร่างกายเหนือกว่าคู่แข่ง การจะประสบความสำเร็จได้นั้น คนเราต้องมองข้ามความเคลือบแคลงสงสัยของผู้คนรอบตัว รวมถึงปฏิเสธการถูกปฏิเสธและยอมเสี่ยงในบางเรื่อง จริงๆแล้วเราจะยอมแพ้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่เรามาถึงจุดนี้ได้เพราะเราไม่เคยยอมแพ้ ความดื้อรั้นและความกล้าหาญเมื่อต้องเผชิญความเป็นไปได้อันน้อยนิด นับเป็นคุณลักษณะที่ค่อนข้างไร้เหตุผล และในบางกรณีก็ไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิง ดังนั้นเมื่อทำอะไรได้สำเร็จคุณจึงรู้สึกเหมือนกับว่าได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าคุณคิดถูก แล้วทำไมเราจะไม่คิดเช่นนี้ล่ะ เป็นเรื่องปกติของคนเราที่จะคิดว่า หากเราทำได้สำเร็จครั้งหนึ่ง และเปลี่ยนโลกได้มากมายหรือเล็กน้อย ก็หมายความว่าเรามีความพิเศษบางอย่าง เรามาถึงจุดนี้ได้เพราะเราใหญ่โตกว่า แข็งแรงกว่า หรือฉลาดกว่าคนอื่น เราเป็นคนสร้างสถานการณ์ที่เราพบเจออยู่ขึ้นมาเองกับมือ ไม่นานก่อนหน้าที่จะทำลายบริษัทระดับพันล้านดอลลาร์ของตัวเองย่อยยับ ไทรวอร์เนอร์ ซึ่งเป็นผู้คิดค้นตุ๊กตาบินนีเบบี้เพิกเฉยต่อข้อโต้แย้งของพนักงานคนหนึ่งที่พยายามเตือนเขา แถมยังโอ้อวดอีกด้วยว่า แค่ผมแปะป้ายชื่อยี่ห้อ TY รูปหัวใจลงไป ต่อให้เป็นมูลสัตว์พวกเขาก็จะซื้อ เขาคิดผิด และบริษัทของเขาก็ไม่เพียงล้มเหลวอย่างรุนแรงเท่านั้น แต่ตัวเขาเองยังเกือบจะต้องติดคุกอีกด้วย ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นมหาเศรษฐีระดับพันล้าน เศรษฐีเงินล้าน หรือแค่เด็กคนหนึ่งที่ได้งานดีๆตั้งแต่เริ่มทำงานเป็นครั้งแรก ความรู้สึกมั่นคง ซึ่งพาคุณไปถึงความสำเร็จได้ ก็จะสามารถกลายเป็นภาระได้ หากคุณไม่ระมัดระวัง ความปรารถนาและความฝันที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือความทะเยอทะยานที่ผลักดันให้คุณพยายาม ล้วนเริ่มต้นมาจากความกระตือรือร้นอย่างจริงใจ แต่หากไม่สำรวจให้ดี ความรู้สึกเหล่านี้จะเปลี่ยนเป็นความโอหังและความรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ สัญชาตญาณในการควบคุมก็เช่นกัน หากคุณไม่ระวังก็อาจทำให้คุณเสพติดการควบคุมได้ นอกจากนี้ คุณยังมีแรงผลักดันที่จะพิสูจน์ว่าบรรดาคนที่เคลือบแคลงสงสัยคุณนั้นคิดผิดด้วย ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ก็แปลว่าคุณได้เพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดระแวงไว้แล้ว แน่นอนว่าความรับผิดชอบทั้งหลายที่มาพร้อมกับชีวิตใหม่หลังความสำเร็จ ย่อมมาพร้อมกับแรงกดดันและความคับข้องใจ ไม่ว่าจะเกิดจากสิ่งต่างๆที่คุณต้องบริหารจัดการ ความผิดอันน่าหงุดหงิดใจของผู้คนที่ควรทำได้ดีกว่านั้น หรือภาระหน้าที่ต่างๆที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน อย่างไรก็ตาม ไม่เคยมีใครช่วยเราเตรียมตัวให้พร้อมรับมือเรื่องเหล่านี้ ซึ่งทำให้เราจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายได้ยากเย็นยิ่งขึ้น ความสำเร็จของเราควรจะมีแต่สิ่งดีๆ แทนที่จะเพิ่มปัญหาให้เราสิ ถ้าว่าเราไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองจนตอกได้ เราจึงจำเป็นต้องควบคุมตัวเองและความรู้สึกของเราให้ได้ตอนที่อาร์เธอร์ ลีถูกส่งตัวไปประจำการที่ประเทศฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรในฐานะทูตอเมริกา ในช่วงสงครามปฏิวัติอเมริกา แทนที่เขาจะดีใจที่ได้รับโอกาสทำงานร่วมกับเพื่อนนักการทูตอย่างไซรัสดีน และราชบุรุษอาวุโสอย่างเบนจามินแฟรงกิน เขากลับโกรธเคืองและแค้นใจ รวมถึงแอบสงสัยว่าคนเหล่านี้ไม่ชอบเขา ในที่สุด แฟรงกินจึงเขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงเขา ซึ่งเป็นจดหมายที่คนเราทุกคนสมควรได้รับสักครั้ง โดยแนะนำว่าหากคุณไม่รักษาตัวเองให้หายจากอารมณ์รุนแรงนี้ คุณจะเป็นบ้า อาการของคุณนั้นเป็นระยะแรกเริ่มที่บ่งชี้ถึงการกลายเป็นบ้าในภายหลัง ทั้งนี้แฟรงกินไม่เคยส่งจดหมายดังกล่าวออกไปจริงๆ ซึ่งสาเหตุน่าจะเป็นเพราะแฟรงกินควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีเหลือเกิน จึงมองว่าแค่ได้เขียนก็ถือว่าเป็นการได้ระบายพอแล้ว หากคุณได้ฟังเทปบันทึกเสียงจากห้องทำงานของประธานาธิบดีสหรัฐ ในช่วงที่ริชาร์ด นิกสันดำรงตำแหน่งอยู่ คุณจะได้ยินอาการของโรคบ้าเช่นกัน แล้วคุณก็จะคิดว่าคงจะดีหากมีใครส่งจดหมายแบบของแฟรงคลินให้นิกสันสักฉบับ เทปที่ว่าแสดงให้เห็นถึงสภาพอันน่าสลดใจของชายคนหนึ่งที่หลงลืมทั้งสิ่งที่ตัวเองมีอำนาจตามกฎหมายที่จะทำ หน้าที่ของเขาเอง ซึ่งก็คือการรับใช้ประชาชน หรือโลกแห่งความเป็นจริง เขาสลับไปมาระหว่างการมีความมั่นใจสูงกับความหวาดหวั่นและความเกรงกลัว เขาพูดแทรกผู้ใต้บังคับบัญชาและปฏิเสธไม่ยอมรับคำติชม หรือข้อมูลใดๆที่ท้าทายความเชื่อของเขา เขาอาศัยอยู่ในโลกจอมปลอมที่ไม่มีใครขัดเกลาเขาได้ แม้แต่จิตสำนึกของเขาเอง นายพลวินฟิลด์ สกอตเคยเขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงเจฟเฟอร์สัน เดวิด ซึ่งในขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ก่อนหน้านั้นเดวิดรบเร้าสกอตซ้ำซากเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ และสกอตก็เพิกเฉยจนกระทั่งโดนบีบให้ต้องตอบในที่สุด เขาจึงเขียนจดหมายดังกล่าวขึ้นเพื่อบอกว่าเขาสงสารเดวิด คนงี่เง่าที่เกรี้ยวกราดนั้นจำเป็นต้องได้รับความเห็นอกเห็นใจเสมอ เพราะเขาต่อยตีไปทั่วแต่ทำร้ายได้แค่ตัวเอง อีโก้เป็นศัตรูที่เลวร้ายที่สุดของเรา ทั้งยังทำลายผู้คนที่เรารักได้ด้วย ครอบครัวและเพื่อนฝูงของเราล้วนต้องทุกข์ใจเพราะอีโก้ของเรา ลูกค้าและผู้ที่ชื่นชอบเราก็ด้วย ผู้วิพากษ์วิจารณ์นโปเลียนคนหนึ่งพูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างตรงประเด็นว่า เขาดูหมิ่นประเทศชาติที่เขาต้องการให้ชื่นชมเขา นโปเลียนอดไม่ได้ที่จะมองว่าประชาชนชาวฝรั่งเศสเป็นเพียงหุ่นให้เขาเชิด เป็นผู้คนที่เขาต้องอยู่เหนือกว่า และหากไม่สนับสนุนเขาอย่างไร้เงื่อนไขก็จะเป็นศัตรูที่ต่อต้านเขา ชายหญิงผู้เฉลียวฉลาดทั้งหลายจำเป็นต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า ขอบเขตอำนาจและอิทธิพลของตัวเองอยู่ที่ใด ความรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธินั้นทำให้เราทึกทักเอาเองว่า นี่เป็นของฉัน ฉันสมควรได้รับ ทั้งยังคิดเล็กคิดน้อยกับคนอื่น เพราะไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเวลาของคนอื่นก็มีค่าเท่ากับเวลาของตัวเอง ความรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธินั้นทำให้เราด่าว่าและออกความเห็นในทุกเรื่อง จนกระทั่งคนที่ทำงานให้เราหรือทำงานร่วมกับเราเหนื่อยใจไปตามๆกัน เพราะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องคอยตามเรา นอกจากนี้ ความรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธินั้นยังทำให้เราคิดว่าเรามีความสามารถมากเกินจริง ประเมินศักยภาพของตัวเองอย่างสวยหรู และสร้างความคาดหวังอันไร้เหตุผลอีกด้วย ส่วนความอยากควบคุมนั้นจะกล่าวว่า ต้องทำทุกอย่างในแบบของฉัน แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่สำคัญ เราจะออกแสวงหาความสมบูรณ์แบบโดยไม่มีการยืดหยุ่น หรือเข้าสู่การต่อสู้อันไร้สาระเป็นล้านๆครั้ง เพียงเพื่อให้ได้ใช้อำนาจ นอกจากนี้มันยังทำให้คนที่เราต้องการให้ช่วยเหลือต้องเหนื่อยอ่อน โดยเฉพาะพวกคนเงียบๆที่จะไม่โต้แย้งจนกระทั่งเรากดดันพวกเขาจนหมดความอดทน เราทะเลาะกับพนักงานที่สนามบิน พนักงานให้บริการลูกค้าทางโทรศัพท์ หรือตัวแทนของบริษัทประกันที่มาตรวจสอบการเคลมประกันของเราเพื่ออะไรกัน ในความเป็นจริงแล้ว คนเราไม่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ ไม่สามารถควบคุมตลาดได้ และไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ ดังนั้น ความพยายามและพลังที่เราทุ่มเทไปกับการพยายามควบคุมจึงสูญเปล่าอย่างแท้จริง ส่วนความหวาดระแวงนั้นคิดว่าฉันเชื่อไม่ได้ ฉันต้องทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองคนเดียวเท่านั้น และเพื่อตัวเองเท่านั้นด้วย รวมทั้งพูดว่าฉันถูกรายล้อมไปด้วยคนโง่เขลา การมุ่งเน้นไปที่งานของฉัน ภาระหน้าที่ของฉัน และตัวฉันนั้นยังถือว่าไม่เพียงพอ ฉันจำเป็นต้องแอบชักใยอยู่เบื้องหลัง เพื่อที่จะสามารถจัดการกับคนอื่นได้ ก่อนที่พวกเขาจะจัดการฉัน รวมถึงเพื่อแก้แค้นตอนที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองถูกดูแคลน ทุกคนย่อมเคยเจอหัวหน้า หุ้นส่วน หรือพ่อแม่ที่เป็นแบบนี้ พวกเขาเต็มไปด้วยการต่อสู้ดิ้นรน ความเดือดดาล ความสับสน อลหม่าน และความขัดแย้ง แล้วดูสิว่าพวกเขาเป็นอย่างไร และทุกอย่างลงเอยอย่างไร ผู้ที่หมกมุ่นกับความกลัวจอมปลอม จะทำให้ตัวเองต้องพบเจอกับความกลัวที่แท้จริง เซเนกาเขียนไว้ เขาในฐานะที่ปรึกษาทางการเมืองนั้น เคยได้เห็นพลังทำลายล้างของความหวาดระแวงระดับสูงสุดมาแล้ว วงจรอันแสนเศร้าที่เกิดขึ้น คือการที่คนเราสนใจแต่ตัวเองอย่างไม่หยุดหย่อน สามารถกระตุ้นให้คนอื่นบ่อนทำลายและต่อสู้กับเราได้ พวกเขามองเห็นความจริงว่า พฤติกรรมดังกล่าวของเราเป็นเพียงการปิดบังความอ่อนแอ ความไม่มั่นใจ และความไม่มั่นคงเท่านั้น การพยายามปกป้องตัวเองอย่างบ้าคลั่งจากความหวาดระแวง จึงส่งผลให้เกิดการลงโทษที่เราพยายามจะหลีกเลี่ยง และทำให้เราถูกจองจำด้วยการหลอกลวงตัวเอง และความสับสนวุ่นวายที่เราสร้างขึ้น นี่คืออิสรภาพที่คุณจินตนาการไว้ตอนที่วาดฝันถึงความสำเร็จหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าใช่ ดังนั้นจงหยุดเสีย